กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากความ ระลึกถึงคุณครูอาจารย์ทั่วประเทศที่กำลังชมการถ่ายทอดสดในตอนนี้ และรวมถึงนักเรียนทุกคนทั้งประเทศไทย องค์กรทำดีเราเริ่มต้นจากที่ กลุ่มของศิลปินดาราที่อยากจะทำสิ่งดีๆเกิดขึ้น ว่าเราควรจะทำรวมตัวกันในการทำเรื่องราวดีๆ แต่บุ๋มก็ไม่นึกว่าเรื่องราวหลังจากนั้นในการที่เริ่มต้นอยากจะทำสิ่งดีๆนั้นต้องเป็นการรับเรื่องร้องทุกข์เยอะแยะมากมาย บอกตามตรงว่าเรื่องหนึ่งที่หนักใจที่สุดก็คือเวลาที่ นักเรียนโดนล่วงละเมิดเพราะอะไรโดยเฉพาะตามต่างจังหวัด เชื่อไหมคะว่า เวลาที่จะ เอาเรื่องครูสักคนหนึ่ง ยากมากค่ะ เพราะบางทีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแค่ตามลำพัง เด็กจะไปหาหลักฐานจากไหน บางทีผอ.พยายามจัดการไกล่เกลี่ยเรื่องเองเพราะไม่อยากให้เรื่อง ดังขึ้นมาหรือเป็นเรื่องเสื่อมเสียของโรงเรียน เหมือนเอาปัญหาเป็นฝุ่นไว้ใต้พรมแล้วพยายามเคลียร์ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเอง พ่อแม่ของเด็ก บางทีเป็นแค่ตาสีตาสาทำงานทำไร่ทำนา ไม่มีอำนาจในการต่อรองไม่เข้าใจกฎหมาย บางทีลูกหลานส่วนมากเกินครึ่งอยู่กับตายายไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะ ดังนั้นถ้าเรียกเขามาพูดคุยเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะคุยยังไง และในส่วนของการบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการก็จะมีการเอาคณะกรรมการในการดูแลตัดสินเรียกจาก ข้าราชการซีในระดับเดียวกันหรือสูงกว่ามาเป็นคณะกรรมการในการ ดูแลผลปรากฏว่า ต่างจังหวัดค่ะบางทีต้องยอมรับ จำนวนคนไม่ได้เยอะเลย เขาเพิ่งเตะบอลด้วยกันเมื่อวาน บางคนก็กินกาแฟด้วยกันเมื่อวานนี้ เขารู้จักกันค่ะ ผู้ปกครองก็มาร้องเรียนบุ๋มแต่บอกตามตรงว่าคดีเรื่องของล่วงละเมิดทางเพศ หัวใจบุ๋มนะไม่อยากให้เป็นข่าวเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับ ผู้ถูกกระทำหรือเด็กเลย และสิ่งที่เราแก้ปัญหากันอยู่มันก็คือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันคือเกิดเรื่องไปแล้วอะค่ะ เด็กเสียหายไปแล้ว เด็กอยู่ไม่ได้แล้วหลังจากเกิดเรื่องครูบางคนที่เป็นเพื่อนกันก็เดินเข้าไปบอกว่าเพราะเธอทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง เพื่อนนักเรียนเข้าไปบอกเธอโดนเหรอ รู้กันทั้งโรงเรียน เด็กอยู่ต่อไม่ได้ ได้แต่หวังค่ะว่าศูนย์นี้จะดูแลรอบด้าน รับเรื่องจัดการครูที่กระทำความผิดถ้าผอ.ช่วยผอ.คุณโดนด้วย และเด็กจะถูกเยียวยาอย่างไร เด็กสามารถเรียนที่เดิมได้หรือไม่ เขาต้องมีอนาคตต่อค่ะ เขาคือผู้ถูกกระทำเขาโดนกระทำมามากพอแล้วเขาคือคนที่ต้องมีอนาคตต่อที่ผ่านมาองค์กรทำดีเราต้องจัดหาทั้งโรงเรียนใหม่ บางทีย้ายจังหวัดเลยก็มี และหลังจากนั้นจิตใจของเขาต้องถูกเยียวยาอีกต่างหาก สิ่งที่เรากำลังพูดคือมันแค่ปลายเหตุ แต่สิ่งหนึ่งไหนๆก็มากระทรวงศึกษาแล้วอยากจะพูดถึงค่ะเพราะทุกคนกำลังอยากจะแก้ปัญหานี้บุ๋มเชื่อว่าทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตรงนี้อยากจะแก้ปัญหานี้และไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกสักเคสหนึ่ง ดังนั้นหลายคนก็จะมองว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไร คุยไปคุยมาก็จะมาจบที่กระทรวงศึกษาเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเด็กจะอยู่ที่นี่ซะส่วนใหญ่ ครูไม่ควรล่วงละเมิดเด็กมันถูกต้องอยู่แล้วต่อให้ครูจะอ้างว่าเด็กมีใจเด็กยินยอมแต่ครูควรมีจรรยาบรรณและจิตสำนึกและรู้จักหักห้ามใจเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าไม่ควรที่จะกระทำกับเด็กอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของการศึกษาบ้านเราบุ๋มเองลูกสาวเรียนอยู่โรงเรียนรัฐบาลค่ะเรียนหนักมากบางวันทำการบ้านถึงตีสองเด็กไทยเราเรียนกันเก่งนะคะเรียนกันหนักมากด้วยแต่ในขบวนวิชาชีพที่เราเรียนพอถามว่าเรียนเพศศึกษายังไงลูกเป็นอนาโตมีค่ะกายวิภาคบ้างอะไรบ้างหรือแทบจะไม่ได้แตะเรื่องนี้กันเลยเราเก่งวิชาการแต่เราไม่ได้สอนให้เด็กเอาตัวรอดได้ค่ะเด็กต้องรู้จักสิทธิของตัวเองเด็กต้องรู้จักว่าเมื่อโดนล่วงละเมิดควรจะทำอย่างไรและเราก็ได้แต่คาดหวังว่ากระทรวงศึกษาธิการจะปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆใหม่ว่าเด็กเขาต้องรู้สิทธิของตัวเองเด็กต้องรู้ทางออกให้กับชีวิตตัวเองเมื่อเกิดปัญหาเขาจะแจ้งใครได้บ้างและปรึกษาใครได้บ้างและหลังจากนั้นเรื่องของการเรียนการสอนควรจะไปที่เด็กทั้งผู้หญิงและผู้ชายเด็กผู้ชายอย่างน้อยต้องรู้ว่าการที่หนูไปเปิดกระโปรงเขาไล่จับหน้าอกผู้หญิงด้วยเสียงหัวเราะของหนูมันคือการล่วงละเมิดค่ะต้องให้เด็กเข้าใจสิทธิขั้นพื้นฐานของตัวเองและกฎหมายที่พึงจะมีได้แล้วดังนั้นนี่คือสิ่งที่องค์กรทำดีอยากจะฝากไว้และที่สำคัญคือการทำงานแบบนี้เราอยากเป็นส่วนหนุนช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานของทางราชการถ้ามีอะไรให้ประชาสัมพันธ์องค์กรอื่นๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะบุ๋มยินดีอย่างยิ่งค่ะเพราะเราถือว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันดังนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆที่ ให้องค์กรทำดีมาเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอนโยบาย แล้วก็ยินดีสนับสนุนการทำงานต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ